สวัสดีลูกค้าลา Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่ค่ะ คันนี้เป็น Harley Davidson Fat Bob ค่ะลูกค้า คันนี้เป็นรถปี 2022 เลยนะคะ เลขไมล์คันนี้หลักพันกิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เลขไมล์ของคันนี้นะคะลูกค้าอยู่ที่ 7,356 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สำหรับ Harley Davidson Fat Bob คันนี้นะคะลูกค้าสเปคของตัวรถค่ะ เป็นรถปี 2022 นะคะ สเปค MLY นะคะลูกค้าเป็นรถที่ผลิตเดือน 10 ปี 22 ค่ะ Factory HDMC Thailand เครื่องยนต์ 114 CUBIC นะคะ 1868 CC ค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้สีเดิมโรงงานนะคะมีชื่อสีว่า White Sand Pearl นะคะ บางคนน่าจะเป็นสีขาวล้วนค่ะ ส่วนถังน้ำมันนะคะจะเป็นขาวตัดกับดำแล้วก็จะมีคำว่า HD แบบนี้เลยนะคะ บางคนหลังก็จะเป็นสีขาวล้วนเช่นเดียวกันค่ะ ของแต่งคันนี้นะคะท่อเป็น TBR นะคะแล้วก็ชุดโม่งนะคะ ชุดโม่ง Memphis Shade ค่ะ ตุ๊กตานะคะ บวกกับแฮนด์ ODI ค่ะ สูงรวมกัน 12 นิ้วนะคะ ปลอกแฮนด์เป็นของ THRASHIN ค่ะลูกค้า กันล้มค่ะลูกค้า กันล้มหน้า กันล้มหลัง Club Style นะคะ Sissy Bar ใส่มาเรียบร้อยค่ะ เพิ่งเข้าสดๆร้อนๆมาพร้อมกับฝนเลยนะคะสำหรับน้องขาวจั๊วสุดหล่อคันนี้นะคะ สีของเขาจะเป็นสีขาวอมครีมครีมนะคะ สีจริงสวยมากค่ะลูกค้านี่ค่ะคำว่า HD นะคะจะเป็นโลโก้รูปแบบใหม่แล้วนะคะ รถปี 22 ค่ะ เลขเกียร์ T22 นะคะสำหรับราคาค่าตัวตารางการดาวการผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิม ลูกค้าที่สนใจ Fat Bob ปี 22 คันนี้สามารถโทรหรือทักไลน์หาแอดมินเจนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะลูกค้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ